หมอลำกับอีสานมือนี้ค่ะ ปีนี้บอสโจรับมินิคอนเสิร์ตแค่เจ็ดงาน ถึงยกเลิกไปงานหนึ่งเหลือหกแต่ว่าพี่น้องก็ยังล้นหลามกำลังใจเต็มเปี่ยมคือเก่านะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับฤดูกาลที่จะมาถึงค่ะ เปิดวงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะ อย่าลืมให้กำลังใจทั้งวงหนึ่งและวงสองนะคะ ขอบคุณด้านหน้าเวทีค่ะช่วงนี้บ่เว้าหลายยายห้างค่ะ เข้าสู่บรรยากาศมวลซืนฝากตอนพี่น้องก่อนลำมวลมวนนะคะ มีคนอีสานบ่เนาะอยู่นี่เนาะ สุดยอดจริงๆค่ะ เซลฟี่ขึ้นมาได้เลยนะคะ แต่ว่าอ๋อมแอ๋มนั่นอาจสิบ่มีมือจับทายเด้อค่ะ ยโส บังไฟโก เมืองแตงโม หวานอร่อย ละมอนควันงามบังเรียบร้อย พาคินโก ที่โด่งดัง ละคิดถึงพี่ร้อยครั้งเศร้าคำระกำจี แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิน้องคิดถึงบ่มีเว้น ตกตอนเย็นเฮาไปไหว้ ธาตุพระอานนท์บนกะพี และชวนน้องเบิ่งลำที ไหว้พระธาตุกองเขาน้อย ยังจำได้ แม่นบ่ลืม ใจพา สัง โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ ยนา อาช่วงนี้ไพ่ลุกขึ้นฟ้อนขอให้ถึงเลขเด้อวันนี้เด้อขอบคุณค่ะ ด้านหลังว่ายังไงเนาะ ขอบคุณค่ะ คิดถึงคนยโสธรกับพื้นที่นอนสิเป็นบ้านหลวงห่วงเขา บุญบังไฟหาจีเปลวจังหัวเขาว่าเป็นคนที่ทางนอน ส่วนพญาแทนไทย เกิดที่ร้านแสงแดดร้อนร้อน นั่นเกิดที่ยโส ธรภาพยังติดตาคิดถึงคุณพระนอนเดิน มาใจเอิญพี่ชายสุมือเขาลืมพี่ชายไหมใจเอิญพี่ชายสุมือเขาลืมพี่ชายไหม เสียงยังดังยินไไฟว่าหักเราแห้งคนเดียวบ่แลเลี้ยวสาวอื่นอีกใดจากมาไกลคิดถึงบ่แล้วนอนให้กะละแม่นเสมอง คิดถึงคนยโสธร ตาบ่นอนนึกเจออายุรู้ไหม ในชีวิตไม่ห่วงใคร นอกจากบิดามารดาแล้วยังยินดี น้องบอกดีๆคิดถึงพ่อนุ่มยโสธร มาจับซ้อนสดยังลุยสดแกงก็ยังเบิ่นป่าจับซ้อนสดยังลุยสดแกงก็ยังเบิ่นป่า บ่มันคิดมากคิดถึงหนุ่มยโสธรลงมามอนแทนแก้มของพี่ยานบังไฟเฮาแลนที่ลี่ที่นี่เอ้ยที่ลี่ที่ลี่ไปหลบสนอยู่ห่มมะขามเห็นคนงามงานบุญบังไฟอาวรอะไรอยู่หลายมือ อยู่หลายมือ ละนา ขอบคุณค่ะ มีสาวผัวเผลออยู่บ่น้อนี่เนาะ สันต่อขอละมามวลค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ สวดอย่างเดียวบัดที่นี่เฮา สาวผัวเผลอเอาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรบ่มีบัตรรับใช้สร้างต่อเรื่อยมาพอถึงวันนี้ขอเฮหน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถอะนะมาเต้นอาหารให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ก็ลุกขึ้นมามวนผู้นำความมวนก็ให้รวยรวยมาเต้นอาหารแล้วมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคน เย้ อย่าพาเอ่ยเฮ็ดแห้งเด้อ ผู้สาวผัวเพอขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว เออ เออเออ เออ ทักทายพี่น้องโสดด้วยนะคะ ผู้สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวทำเร็วอย่างไรแค่เต้นหน้าฮะเอ๊ะให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าหันอย่าด่านินทาลูกไผ่ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆเมื่อยตายแน่ๆไม่มีทางแก้ก็คือสุขใจไอ้ยกก็จังแม็กจังคอยออกอาการสุขเพื่อนำกัน มาเด้อมา โม หน้าหันมาจากไหนน้อง แม่เสือกันขาวๆไล่ๆคือเอวดีก็มูเนี่ยเนาะ สู้เขาสู้เขาลูกเฮ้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  อย่าหอบขึ้นเด้ออีแม่เด้อ ผู้สาวผัวเพอขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว ผู้บ่าวเมียเพอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวทำแล้วอย่างไรเฮ็ดเล่นนะฮะให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อภรรยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกให้ขอมีสุขใจสักวันเถิดนายังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆเมื่อยตายแน่แน่เหมือนมีทางแก้ก็คือสุขสันต์อายกการจักเป็กจังคอยออกอาการสุขเผลอนำกัน มาเด้อมา มวนชมรมสาวผัวเผลอนำกัน มาเด้อมา สวดสวดให้เจ้าของจักบาทเลยจ้า เมื่อยบ่น้อหนาหานเมื่อยบ่ บ่เมื่อยเนาะแม่เนาะ พี่น้องเอ้ยไผว่าเมืองอีสานแรง ผู้ใดว่าเมืองอีสานเสาสิจูบแขนขึ้นมาเบิง ศิลปะวัฒนธรรมความม่วนความซื่นยังอยู่เจินเทิน คนงามๆยังอยู่เจินเทิน มันสิแรงได้จังใด มันสิเศร้าได้จังใด ช่วงนี้พาพี่น้องมาฟ้อนใส่จังหวะลำเพลินเสียงแซกบ้านๆค่ะจากอาจารย์นักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮา พี่น้องหน้าเวทีกับฟ้อนน้ำกันเด้อค่ะ
เวลาพี่น้องเพิ่นว่าอีสานเฮานี่ดินดำน้ำซุ่ม ผากุมบอดคือแข่แก่งหาง ตานั่งบอดคือหางฝ่าลัน จักกะจันหอนคือฝ่าลวงบน แตกจดจนควันปีโมแซว เมืองอีสานเฮานี่มีสุอันสุแนวแอนระบำลำก่อนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย คือจากนางเอกสาวหน่อยเพชรบ้านแพง น้องอ๋อมแอมเพชรบ้านแพง สืบสานวัฒนธรรม ดวงทาลีลาการปอด ฝากตอนพี่น้องชาวกทม พี่น้องชาวตะวันหน้าบางกะปิของเฮาครับ ศิษย์เอกคุณแม่บานเย็นรากแก่น หาดูที่ไหนไม่ได้นะครับนอกจากที่นี่ที่เดียวครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลีลาทาฟอน ฝากตอนพี่น้อง จากนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องออม แอม ละไมแสงทองครับ นี่คือถือว่าเป็นท่าที่ยากที่สุดกันละว่าได้พี่น้องครับผมท่าเทพพนม หรือว่า วายข้างหลังครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงครับเดี๋ยวช่วงนี้พบกับเจ้าของประกันเพลง